คดีเขากระโดง
สนามกีฬาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย ถ้าพูดถึงในหลักการทางกฎหมายแล้วเจ้าของที่ดินที่ศาลตัดสินว่าเป็นเจ้าของที่ดินก็สามารถจะไล่ผู้บุกรุกออกได้ใช่ไหม
ครับ การรถไฟก็ต้องไปจัดการเรื่องนี้ซะ
ถูกฝ่ายบริหารควรทำไง
ก็
ไล่ทีครับ
เรื่องกรณีที่ดินอัลไพน์
ราคาที่ผมจ่ายไป 500 ล้าน มีที่อยู่ประมาณเกือบ 500 ไร่ มีคลับเฮาส์หลังเบ้อเร่อสร้างด้วยเงิน100 กว่าล้าน worth ไหมครับ
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะได้ไปพึงรู้ไว้เลยว่าที่ท่านนั่งอยู่นอนอยู่ตีกอล์ฟอยู่นั้น ตีอยู่บนที่ธรณีสงฆ์ ไม่ใช่ที่ของเอกชนคนใดทั้งสิ้น
ในฐานะเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะ ผมว่าจะได้จบสักทีเอาไงก็เอา ถ้าเป็นของกรมที่ดินกรมที่ดินก็ต้องชดเชยความเสียหาย คนเราเนี่ยถ้ารักษากติกาแล้วไม่ยึดติดอะไรเนี่ยมันไม่ยาก
จัดการกับคนที่ฉ้อฉลทุจริตไม่ติดคุกก็ควรจะต้องเสียเงินทองทรัพย์สินที่ได้ไปจากที่ธรณีสาบนี้
สวัสดีครับรายการถอนพิษนะครับผมกับอาจารย์เจิมศักดิ์มาร่วมกันถอนพิษร้ายที่มีอยู่ในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ทั้งในช่องทางของ YouTube Watchdog Channel และ Around The World Thailand นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ถอนพิษคุณผู้ชมก็จะได้รับการเตือนว่าเรากำลังถอนพิษกันอยู่แล้วกดเข้าไปครับในช่องทั้งสองช่องนี้จะสามารถดูรายการนี้และรายการอื่นๆย้อนหลังได้ทั้งหมดนะครับผมอยู่กับอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อย่างที่เราพูดกันตั้งแต่แรกว่าเราอ่านในรัฐธรรมนูญก็เลยเขียนว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงใช้ผ่านอำนาจบริหารนิติบัญญัติและตุลาการเนี่ยนะครับ เราเมื่ออำนาจตุลาการเนี่ย ถูกละเมิดโดยฝ่ายบริหารอย่างชัดเจนในหลายกรณีที่เราพูดถึงกันเนี่ย คดีเขากระโดงมันเป็นยังไงนะครับ
ผมเนี่ยเคยเป็นสวและก็เป็นคน เป็นกรรมาธิการแรกที่หยิบยกเรื่องเขากระโดงขึ้นมา
ครับ
คุณการุณสายงามเนี่ยอยู่ในกรรมาธิการเดียวกับผม
ครับ
ยังเล่าให้ฟังอยู่ตลอดว่า วันหนึ่งผมไปทำรายการมองต่างมุมที่ บุรีรัมย์
ครับ
ไปพักอยู่บ้านการุณสายงาม คืนนั้นเนี่ยการุณสายงามเอาแผนที่มาให้ดู แล้วก็บอกว่าที่นี้เนี่ยมันเป็นที่ประวัติศาสตร์เป็นที่ของการรถไฟ แต่ตระกูลชิดชอบเข้ามาบุกรุกที่มายึดที่มาทำอย่างนี้ ในที่สุดพอผมดูทั้งหมดการุณพูดเองเลยว่าอาจารย์เจิมศักดิ์เป็นคนบอกว่าถ้าคุณไม่เอาเรื่องนี้เข้าไปสอบสวนไต่สวนในวุฒิสภา ผมจะเตะคุณ
อืม
ในที่สุดการุณก็เอาเรื่องนี้เข้าไป แล้วเรื่องนี้ก็ มีการสอบสวนกันเป็นชาติเลยเพราะว่าการรถไฟเนี่ย ก็กลัวอำนาจ
ชาวบ้านที่บ้านผมเขาเล่าว่ากฎหมายเหมือนใยแมลงมุม คือใยแมลงมุมนี่นะมันจะติดได้เฉพาะสัตว์เล็กๆเช่นแมงวีแมงวัน แต่บังเอิญงวดนี้มันเป็นสัตว์ใหญ่มาก สัตว์ใหญ่มากใยแมงมุมขาดหมดเลยครับ
ในกรรมาธิการผม มีคุณหญิงจารุวรรณ มีคุณกล้าณรงค์ แล้วก็มีทั้งสตงทั้งปปชทั้งอะไรกลุ่มนี้นะครับ
อืมครับมือปราบโกงอ่ะ
มือปราบโกงทั้งหลายอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้
ครับ
เราได้ขอหลักฐานว่าที่ดังกล่าวนั้นเป็นที่ที่ในหลวงรัชกาลที่5และต่อมาถึงรัชกาลที่6ได้เป็นคนพระราชทานที่อันนี้ให้กับการรถไฟ
ครับ
และการที่ในหลวงมีพระบรมราชโองการถือว่าเป็นกฎหมายในสมัยนั้นว่าเป็นของการรถไฟ
ครับ
คุณรู้ไหมว่า เราบอกว่าให้การรถไฟเอาพระบรมราชโองการนี้มาให้ดู
ครับ
การรถไฟ กลับมา หาไม่เจอครับท่าน หาพระบรมราชโองการนี้หาไม่เจอคุณหญิงจารุวรรณบอก ดิฉันเนี่ยเป็นสตงมาตั้งแต่เด็กอยู่ที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน และก็บังเอิญตรวจการรถไฟมันอยู่ในตู้นั้นเลยชั้นนั้นเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
คุณไปหยิบมาเลยอยู่ในตู้นั้นหาไม่เจอเนี่ยดิฉันรู้อยู่ตรงนั้นเลย ก็ปรากฏว่าก็ได้มา
ครับ
และในที่สุดเรื่องนี้เอาละตัดตอนไปเลยว่าทั้งศาล ฎีกา ทั้งศาลปกครองสูงสุด มันจะไปช่องทางไหนก็ตาม ออกมา ตัดสินคดีเรียบร้อยว่าเป็นที่ดินของการรถไฟ
ครับ
ศาลไม่เคยบอกเลยว่า ให้การรถไฟ ไปเพิกถอนโฉนดคนอื่นที่มาออกซ้ำซ้อน
อืม
มาออกทับ
ครับ
แต่กลายเป็นฝ่ายบริหาร โดยกรมที่ดินบอกว่าโอ้เราจะต้องหาทางในการที่จะไปเพิกถอนโฉนดเพราะฉะนั้นการรถไฟต้องมาพิสูจน์ว่าสิทธิ์ของตัวเองอยู่ตรงไหน
เอ้า ก็เมื่อศาลท่าน วินิจฉัยแล้วว่าเป็นของการรถไฟมันก็ต้องเป็นของการรถไฟไม่ว่าอะไรที่จะมาก่อซ้อนทีหลังทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องถือเป็นโมฆะไปทั้งหมด
ถู
เราให้เป็นของการรถไฟไป
ก
เลยสิอาจารย์
ถ้างั้นฝ่ายบริหารควรทำไง
ก็
ไล่สิครับไล่รื้อสิครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น สนามกีฬาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
อืม
ถ้าพูดถึงในหลักการทางกฎหมายแล้วเจ้าของที่ดินที่ศาลตัดสินว่าเป็นเจ้าของที่ดินก็สามารถจะไล่ผู้บุกรุกออกได้ใช่ไหม
ครับ แล้วการรถไฟก็ต้องไปจัดการเรื่องนี้ซะ
ถูกไม่ใช่ให้กรมที่ดินเขาออกมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นที่ดินอันนี้จะเพิกถอนโฉนดจะแปลงไหนยังไงของใครเพราะมันมีทั้งของที่ไปทำสนามกีฬาแล้วก็มีชาวบ้านที่มาเล็กๆน้อยๆอยู่ร่วมกันด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าการรถไฟจะต้องมานั่งดูว่าจะเพิกถอนโฉนดจะไป
ครับ ครับ อ่า มันไม่ต้องไปสืบเล็กสืบน้อยแล้วในเมื่อศาลท่านบอกแล้วว่า
ไล่หมดเลย
ที่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น ของการรถไฟ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ศาลฝ่ายตุลาการท่านวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วแต่ฝ่ายบริหารเนี่ยไม่ปฏิบัติตาม
เทคนิคก็คือว่า ทำเรื่องให้มันวุ่นๆแล้วก็ ยืดเวลาไปเรื่อยๆที่ผมพูดว่าให้ไล่รื้อเนี่ยมันดูโหดไปหน่อย
ครับ ฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสามารถที่จะทำสัญญากับการรถไฟ
ครับ ครับ
ที่จะขอเช่าที่การรถไฟทำสนามกีฬา เช่าที่การรถไฟทำอะไรก็แล้วแต่
มันเช่าระยะยาวได้อยู่แล้ว
ก็เปลี่ยนจากการที่ตัวเองบอกว่าเอ้ยผมเป็นมาผู้มาถือครองมาก่อนแล้วก็มาถือมีโฉนด ก็แทนที่จะถูกไล่หรือก็มาทำสัญญาเช่า
ครับ ครับ
ยอมรับสภาพเสียมันก็จบ
อืม
ตามคำพิพากษาของศาลใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นี่ฝ่ายบริหารก็ทำอย่างที่คุณพูดแหละครับยืดให้มันพันไปเรื่อยๆในที่สุดก็ลืมไป
อืม
แล้วศาลก็จะถูกซอกก่อนบ่อนทำลายถูกละเมิดอำนาจศาลไปเรื่อยๆ ผมว่า ตอนนี้น่าเป็นห่วงศาลนะครับ
ผมนึกไปถึงกรณีที่ดินอัลไพน์ศาลท่านก็วินิจฉัยแล้วว่าเป็น ที่ธรณีสงฆ์คุณยงยศก็ติดคุกไปแล้วด้วยเนี่ยนะ แล้วทุกวันนี้เนี่ย ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเรื่องนี้ชัดเจนอยู่แล้ว
สมมุติว่ากลุ่มวังน้ำเย็นขอย้ายมาอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ ยินดีไหมครับ
อย่าไปสมมุติเลยครับมันไม่เกิดหรอกครับ
ทำไมถึงไม่เกิด คุณทักษิณก็เคยช่วยเหลือซื้อสนามกอล์ฟมาแล้วก็ซื้อ
ก็ สนามกอล์ฟนี่นะครับราคาที่ผมจ่ายไป500 ล้าน500 ล้านนี่มีที่อยู่ประมาณเกือบ500 ไร่ และมีสนามมีคลับเฮาส์หลังเบลอสร้างด้วยเงิน100 กว่าล้าน worth ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการช่วยเหลือครับเป็นการซื้อกันทางธุรกิจในฐานะคนรู้จักกันมาเจรจาค้าขายกันแล้วมองว่ามันเป็นสิ่งที่ worth ที่จะซื้อผมก็ซื้อแค่นั้นเองผมไม่ได้เป็นเรื่องของบุญคุณ ผมไม่ได้มีบุญคุณกับคุณเสนาะ
ในฐานะเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะ ผมว่าจะได้จบสักทีเอาไงก็เอาคาราคาซังน่ารำคาญเพิกถอนแล้วใครจะเป็นเจ้าของที่ จะเป็นวัดไหมแล้ววัดจะเอายังไง มันก็จะชดเชยความเสียหายผู้ซื้อโดยบริสุทธิ์อย่างไรถ้าเป็นของกรมที่ดินกรมที่ดินก็ต้องชดเชยความเสียหาย ที่รับโอนเนี่ยไม่ถูกต้อง หรือไม่ก็ถ้าเป็นของวัดวัดก็ถามว่าวัดจะชดเชยความเสียหายหรือวัดจะให้เช่าต่อคนเราเนี่ยถ้ารักษากติกาแล้วไม่ยึดติดอะไรเนี่ยมันไม่ยาก
อาจารย์จำที่อาจารย์วันชัยสอนสิริ เคยพูดไว้ชัดเจนได้ไหมครับว่าที่มันเป็นของธรณีสงฆ์ลองไปฟังกันดูไหมครับ
ได้
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะได้ไปไม่ว่าบริษัทกบริษัทขอหรือประชาชนคนทั่วไปที่ครอบครองอยู่ปัจจุบัน พึงรู้ไว้เลยว่าที่ท่านนั่งอยู่นอนอยู่ตีกอล์ฟอยู่นั้น ตีอยู่บนที่ธรณีสงฆ์ ไม่ใช่ที่ของเอกชนคนใดทั้งสิ้น นับแต่ที่โยมเนื่อมตาย ที่ดินตรงนี้ตกเป็นของธรณีสงฆ์ทันที ไม่ว่าตัวคุณสนอไม่ว่าใครตะใครจะเล่นแร่แปรธาตุกระทรวงมูลนิธิตลอดจนบริษัทต่างๆเล่นแร่แปรธาตุจนกระทั่งออกโฉนดได้ โฉนดนั้นก็คือ ที่ธรณีสงฆ์ หาได้เป็นชื่อของนายกนายขอบริษัทแต่อย่างใดไม่นี่คือหลักเลย ดังนั้นขอเรียนเลยครับว่าคนที่กระทำการอย่างนี้ทั้งหมดถือว่ามีพฤติกรรมยักย้ายถ่ายเทเล่นแร่แปรธาตุเอาที่ดินของวัดไปหากินจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายทั้งสิ้น ไม่ได้ต่างอะไรกับที่ผมปล้นทรัพย์จากอาจารย์เจิมศักดิ์ แล้วเอาทรัพย์ของอาจารย์เจิมศักดิ์มาขายให้คุณวิทเยน คุณวิทเยนบอกเฮ้ยซื้อมาจากอาจารย์วันชัยโดยสุจริต ข้าวของที่อาจารย์วันชัยเอามาขายผมไม่รู้รถลาแก้วแหวนเงินทอง คุณวิทเยนก็มิได้กรรมสิทธิ์แต่อย่างใดทั้งสิ้นเพราะของอันนี้เป็นของอาจารย์เจิมศักดิ์และผมปล้นมา ด้วยวิธีฉ้อฉล ดังนั้นคุณวิทเยนจะมาอ้างสิทธิ์ใดๆมิได้เลยเหมือนชาวบ้านเหมือนสนามกอล์ฟเหมือนใครต่อใครจะอ้างว่าปัจจุบันฉันเป็นเจ้าของแล้ว ดังนั้นใครถือไว้เนี่ยต่อไปจะขายให้คนต่อไปนะอาจารย์ถามจริงเถอะคุณวิทเยนจะซื้อไหม ซื้อไหม
ไม่ซื้อ
อาจารย์ซื้อไหมผมก็ไม่ซื้อเพราะซื้อแล้วผมไม่แน่ผมจะไปขายต่อได้หรือเปล่าจะไปจำนองจำนำได้หรือเปล่าไปไปมามาเนี่ยที่ถือไว้เนี่ยมันก็สักแต่ว่ามีกระดาษ A4 แต่หามีค่าแต่อย่างใดไม่เกิดคุณวิทเยนเอาไปขายคนอื่นต่อ เกิดไอ้หมอนั่นมันไม่ได้กรรมสิทธิ์ขึ้นมาจะทำยังไง คนนี้เมื่อถูกตำรวจยึดทรัพย์ยึดอะไรไปแล้วต้องมาไล่บี้เอาจากคุณวิทเยนคุณวิทเยนต้องมาไล่บี้เอาจากผม และผมเองในฐานะเป็นคนปล้นต้องรับผิดชอบเต็มๆ
จะไปบี้ต่อไม่ได้
จะไปบี้ต่อจากใครอ่ะเหมือนกันในกรณีนี้เราซื้อที่ดินจากป่าสงวนซื้อที่ดินจากสคบินต่างๆทั้งหมดเราก็ไม่ได้กรรมสิทธิ์อาจารย์แม้เราจะได้โฉนดมาก็ต้องไล่บี้กันเป็นทอดๆไป ใครทุจริตคนนั้นต้องรับผิดชอบเต็มๆอย่างที่อาจารย์ว่า ถ้าเรามาดูพฤติกรรมตั้งแต่ตัวปลัดกระทรวง หรือคุณยงยุทธเนี่ย
ครับ
ทำหน้าที่ หรือมีใครสั่งการที่เหนือกว่า ที่มีอำนาจแล้วสั่งการคนเหล่านี้ซึ่งเป็นต้นทานแห่งความฉ้อฉล แปลว่าเป็นต้นทานของการเปิดโอกาสให้มีการปล้นกัน ฉ้อฉลกันพวกนี้ต้องรับผิดชอบ ประการต่อมาแล้วคนที่มาซื้อขายต่อบอกเหล่านี้อาจารย์ว่าจะสุจริตไหมอยู่ในเครือญาติเป็นพรรคพวกบริษัทบริวารจะอ้างว่าสุจริตเนี่ยอย่างที่อาจารย์ว่าอ้างว่าอะไรอะสนามกอล์ฟอันพายบริษัทอันพายเรียลเอสเตท
ยาก ยาก
มันรู้เห็นเป็นใจมันเหมือนกับ ผัวซื้อเมียซื้อ
ผมเห็นด้วยอาจารย์ว่า บริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตทกับอัลไพน์กอล์ฟเนี่ยจะอ้างว่าตัวเองไม่รู้หรอกว่าที่เป็นที่ธรณีสงฆ์แล้วไปซื้อ140กว่าล้านอะไรต่อมีอะไรนะไม่รู้หรอกผมว่าอ้างยากเพราะอะไร
ของมหามงกุฎ ครับ
เพราะตัวละครเนี่ยมันซ้ำกัน วิทยาเทียนทองเป็นเลขานุการรัฐมนตรีและเป็นคนเดินเรื่องเรื่องนี้ตลอด
อืม
ที่ให้คุณเสนาะเซ็นว่าไม่อนุญาต ให้วัดได้ที่ดินดังกล่าว
อ่า
มันเริ่มตรงนี้
อ่า
และเสนาะนามสกุลอะไรนะ
เทียนทอง
เมื่อกี้วิทยานามสกุลอะไรนะ
เทียนทอง
และบริษัทอัลไพน์ทั้งสองนี้มีอุไรวรรณนามสกุลอะไรนะ
เทียนทอง
แล้วตกลงอย่างนี้จะผัวกับเมียนี่ไม่รู้กัน
จะอ้างว่าสุจริต
ยากไหม
เท่าที่ผมเป็นทนายความมารับฟังไม่ได้เลยทีนี้ก็มาถึงต่อไปเนี่ยขายให้ กับบริษัทอื่นของคุณทักษิณ
ไปขายให้กับบริษัทคุณทักษิณที่ไปทำสนามกอล์ฟอัลไพน์ ตกลงคุณทักษิณจะอ้างได้ไหมว่า ฉันบริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยอ้างได้ไหม
เออ
อ้างได้นะจ๊ะตอนนั้นคุณทักษิณเขาซื้อสินค้าพ่วง เขาซื้อคุณเสนาะแถมเอาพาย
<laughs> จะอ้างได้หรือไม่ได้เนี่ยนะก็อันนี้ก็ต้องสู้กันต่อละ
เป็นเรื่องที่พิสูจน์และก็ต้องสู้ต่อไปชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดต้องไล่เบี้ยกันไปเรื่อยๆและคนที่จะต้องรับผิดชอบสุดท้ายเลยเนี่ยทั้งคุณเสนาะและบริษัทที่เกี่ยวข้องต่างๆรวมทั้งบริษัทของคุณทักษิณด้วย
คราวนี้มีสื่อมวลชนไปถามคุณวิษณุเครืองามว่าเรื่องนี้ที่ดินดังกล่าวเนี่ยจะทำยังไง
อืม
คุณวิษณุเนี่ยมี
ออกให้ความเห็นมาซึ่งผมว่า ผมยังกลุ้มใจนะท่านในความเห็นของคุณวิษณุ
ท่านเป็นนักกฎหมายนะอาจารย์
ก็เพราะนักกฎหมายที่ผมเลยยิ่งกลุ้มใจหนัก2 เท่า
ทำไม
เพราะนักกฎหมายเนี่ยเก่งมากจะเอายังไงก็เอาได้
ทำไมอาจารย์วิษณุท่านว่าไง
อาจารย์วิษณุเขาบอกว่าอย่างนี้ว่า มีคนบอกว่าเรื่องนี้มันต้องออกเป็นพระราชบัญญัติเพราะเมื่อเป็นที่ดินสงฆ์จะออกพระราชบัญญัติ
สงฆ์
ครับ
จะออกไปทำไมพระราชบัญญัติ ถ้าออกก็แปลว่าออกเพื่อให้หลุดจากการเป็นธรณีสงฆ์ใช่ไหม และเมื่อออกแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ที่ดินที่คนได้ครอบครองอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ครอบครองต่อไปเลยใช่ไหม เป็นพระราชบัญญัติกึ่งกึ่งนิรโทษกรรมใช่หรือไม่เพราะเท่ากับว่า มันแล้วไปแล้วนะ มันเลยมาแล้วนะ
ก็ล้างผิดไปวัดไม่ต้องได้อะไร
ก็ เขาพูดในทำนองว่า อาจจะมีที่ดินแลกเปลี่ยนเขามีในข่าวนะผมอ่านตามข่าวเลยนะอาจจะมีการแลกเปลี่ยน เงินก็ได้แลกเปลี่ยนอะไรก็ได้ก็คือออกพระราชบัญญัติออกมาหลุดเอาไว้เลยจากที่ธรณีสงฆ์เพราะออกได้ใช่ไหม แล้วคุณวิษณุพูดด้วยว่า ในความเป็นจริงแล้วไม่ต้องออกพระราชบัญญัติออกเป็นพระราชกฤษฎีกาก็ได้ เพราะพระราชบัญญัติเกี่ยวกับคณะสงฆ์ ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาแล้วว่าให้ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาได้อย่างเช่นจะเอาที่ธรณีสงฆ์มาตัดถนนเพื่อสาธารณะ ก็ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อาจจะออกเป็นพระราชกฤษฎีกาได้ และการออกพระราชกฤษฎีกาคือหนึ่งจะต้องไปปรึกษากับวัดธรรมิการาม สองเอาเรื่องนี้เข้ามหาเถระสมาคมถ้ามหาเถระสมาคมเห็นด้วยจบ โอ้ กฤษฎีออกพระราชกฤษฎีกาแปลว่าคณะรัฐมนตรีเป็นคนออกใช่ไหมครับ
ครับ
ตกลงอันนี้ผมเรียนตรงๆนะผมไม่สบายใจเลย และเวลาผมพูดไม่สบายใจผมพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะแล้วก็ติดคุกกันมาตามลำดับแล้วนะ เที่ยวนี้ผมไม่ได้ขู่นักกฎหมายนะแต่ผมไม่สบายใจที่ เราจะล้างผิด มันมีความผิดอยู่แล้วอย่างผมเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าต้องไล่กันขึ้นมาใครโดยสุจริตใครไม่สุจริตจะล่อกันยังไงก็ว่ากันต่อไปแต่ถ้าบอกเราออกพระราชบัญญัติไปเลยเอาให้หลุดจากที่ธรณีสงฆ์
อ่า
หรือออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเหมือนกับ คุณกำลังนิรโทษกรรมที่เหลือทั้งหมด กลายไปตกอยู่กับเขาและจะจ่ายเงินอะไรมาแลกกับวัดก็เชิญ ผมว่ามันไม่น่าจะได้นะครับ
คือถ้า
คือผมฟังดูเนี่ยเหมือนท่านพูดในหลักการแต่ถ้ามีการปฏิบัติจริงอย่างที่ว่า ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะมันเป็นลักษณะของการนิรโทษที่การกระทำผิด เหมือนมีการปล้นมีการกระทำความผิดทุจริตแล้วเราก็ออกกฎหมายนิรโทษกรรม ทำอย่างไรที่จะรัฐเนี่ยจะเข้าไปเยียวยาโดยจัดทนายจัดนักกฎหมายจัดทีมไปดำเนินการตลอดจนหาทางเจรจาแล้วให้ชาวบ้านได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วจัดการกับคนที่ฉ้อฉลทุจริตเหมือนที่คุณยงยุทธนั้น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการได้รับชะตากรรมอันนี้ คนอื่นก็ควรจะได้รับชะตากรรมแบบนี้ไม่ติดคุกก็ควรจะต้องเสียเงินทองทรัพย์สินที่ได้ไปจากที่ธรณีสาบนี้
เพราะกรณีที่ดินอัลไพน์ก็คล้ายๆกันศาลท่านวินิจฉัยตัดสินไปเรียบร้อยแล้วว่าต้องเป็นที่ธรณีสงฆ์จะไปอ้างเหมือนเขากระโดงเหมือนกันว่าคนที่ถือครองก็เดือดร้อนเนี่ยก็วิธีแก้ก็แบบที่อาจารย์บอกอะ ก็ คนที่มีบ้านอยู่ในสนามกอล์ฟอัลไพน์หาประโยชน์อยู่ในสนามกอล์ฟอัลไพน์ทำ อะไรก็ตามเนี่ย ก็ทำสัญญาเช่ากับวัดไปสิ แต่ตัวเองก็ยังมีสิทธิ์อยู่ได้
จะกี่บาทก็แล้วแต่ต้องเจรจากับวัดเอา
ครับ
ถูกไหมครับ
แต่ว่าสิทธิมันยังอยู่ได้แต่มันต้องเป็นไปตามเจตนารมณ์
ถูก และถ้าหากว่าบ้านแต่ละบ้านบอกว่าตัวเองถูกหลอกเพราะซื้อที่
ครับ ครับ
และไอ้คนขายเนี่ยบอกมันมีโฉนดเรียบร้อย
ครับ
แล้วตัวเองถูกหลอกก็ไล่ฟ้องแพ่ง คนที่เอามาขาย
ครับ
ว่าคนที่เอามาขายหลอก
อืม
คนที่มาขายเป็นใคร
ครับ
ก็คือเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์ทั้งหลาย
ครับ
และถ้าคุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์
ซึ่งโอนหุ้นไปให้คุณแม่แล้ว
โอนหุ้นหรือขายให้กับแม่ไปเรียบร้อยแล้วนั่นน่ะ
ครับ
อุ๊งอิ๊งหรือนายกจะบอกว่าตัวเองถูกหลอกมายังไงก็ฟ้องร้องกันต่อไปสิก็จัดการไปได้ใช่ไหมครับ
อืม ครับแต่เมื่อศาลท่าน พิพากษามาแล้วว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์เนี่ย ถ้าไปยอมรับและปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลอาจารย์ หุ้นบริษัทอัลไพน์จากมูลค่ามหาศาลเนี่ยมันจะเหลือติดเดียวเพราะมันกลายเป็นที่เช่ามันจะกลายเป็นที่ธรณีสงฆ์ไปไง
คุณกำลังจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เลยด้วยผลประโยชน์ก็ยื้อกันไปอย่างนี้
ครับ
อำนาจตุลาการก็ถูกเซาะกร่อนไปเรื่อยๆถูกละเมิดอำนาจศาลไปเรื่อยๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ นั่นน่ะสิครับอาจารย์ตุลาการเนี่ย ถูก ละเมิดโดยฝ่ายบริหารอย่างชัดเจนในหลายกรณีที่เราพูดถึงกันเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย4กรณีที่เราพูดถึงกันมาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตเนี่ยนะครับกระบวนการของตุลาการของไทยเนี่ย หลายครั้งที่ผมจะรู้สึกว่า เป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่าที่จะเป็นฝ่าย รุกก็คือว่าตุลาการเนี่ยถ้าจะใช้ภาษาอังกฤษแบบทับศัพท์ก็คือ passive มากๆคือไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้ว มาบอกเองว่า อาจารย์เจิมศักดิ์ต้องติดคุกศาลตัดสินติดคุกแล้วทำไมราชการไม่เอาไปติดคุก ศาลนั่นจะทำได้เหรออาจารย์
ผมคิดว่าศาลต้องนึกถึงบ้านเมือง แล้วก็รักษาอำนาจของตัวเอง เพื่อที่จะให้คานและดุล เหมือนกับที่คุณพูดแต่ต้น ว่าปัจจุบันนี้สามอำนาจเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารเนี่ย เขามีการครอบงำครอบครองกันแล้วบางส่วน
มันต้องลิงก์กันอยู่แล้วล่ะโดยระบอบ
มันเลยทำให้เขาคานและดุลอำนาจกันไม่ได้เต็มที่
รัฐสภา ครับ
จึงต้องอาศัยอำนาจตุลาการ
ครับ
แล้วถ้าตุลาการไม่ลุกขึ้นเพื่อที่จะปกป้องอำนาจของตัวเอง
ครับ
ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อที่จะทำให้ประเทศชาติมันมีระบบระเบียบเป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตย
เพื่อให้สามขาเนี่ยมันยืนอยู่ได้อย่างสมดุล
ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่อ้างตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็จะมาอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชสมัยใหม่แบบใหม่ขึ้นมาอีก อันเนี้ยน่าเป็นห่วง